โอ้ยตื่นเต้น หนูไม่เคยสัมภาษณ์คนเดียวแบบนี้
พี่เป็นกำลังใจให้พี่เป็นกำลังใจให้ครับลูก
ขอบคุณค่ะ
เก่งมาก
ลูกสาวพร้อม
ครับผมว่าสวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะลูก ถามได้เลยเหรอ
ถามที่ทำไมไม่ถามเนี่ย
ลูกสาวค่ะ
เดิน
พี่ถามตรงๆเลยว่ากับเจ้าขุน
เจ้าขุนที่ลงอะค่ะ
หนูเป็นแฟนกันปะคะลูก
โอ้ย
ประเด็นเร็วมาก
หนูถามตรงๆ
แม่ถามตรงมาก
เอออ่ะหนูมองกล้องรวมนะ
ก็จริงๆก็เป็นการร่วมงานกันค่ะ ก็ครั้งนี้ก็มีโอกาสได้ไปเล่น MV ให้พี่เจ้าขุนค่ะ ก็ร่วมงานสนุกๆเป็นพี่น้องกันค่ะ
จริงๆรู้จักกันมาก่อนหน้านี้ไหมเอินเอินลูก
ไม่เคยรู้จักเลยค่ะ ก็ไปรู้จักกันวันถ่าย MV เลยค่ะ
แต่เคมีมันได้มากเลยนะครับ
ก็เรียกว่าพี่เจ้าขุนเขาก็เก่งด้วยค่ะ เวลาแบบถ่ายหรือว่าเวลาแสดงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเหมือนอยู่ในเพลงจริง ๆ เป็นแบบตัวเรียกว่าเป็นการสร้างตัวละครสองตัวขึ้นมาใน MV อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอเป็นข่าวได้คุยกันบ้างไหมเพราะว่าหลายคนค่อนข้างแบบคิดไปไกลว่าแบบเออคบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เอิ่มคุยไหมคือมีทักคุยแบบว่าเป็นเรื่องงานอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องอื่นคือไม่มีเลย
เรื่องกระแสเราได้เห็นกระแสมาที่หลายคนโฟกัสว่าอาจจะเข้าหากันอยู่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เป็นพี่น้องค่ะ
มีการจับผิดกันด้วยเรื่องเล็บเรื่องอะไรต่ออะไรเงี้ย
อ๋อ อันนั้นน่าจะเป็นจริงๆแล้วรูปนั้นเป็นรูปที่ถ่ายวัน MV พอดีค่ะ เป็นซีนที่นั่งกินข้าวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูก็น่าจะเห็นซีนนั้นค่ะ
จริงๆหลังจากนั้นก็คือไม่ได้คุยกันเลยเหรอกับเจ้าขุนเนี่ย
อะไรนะคะ
กับเจ้าขุนก็คือไม่ได้คุยกันเลยเหรอเรื่องนี้
ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ
เหรอ
ใช่
หรือคุณเขาถามคุณก็ทักมาถามไหมว่ามีกระแสนี้อะไรเงี้ย
ทักมาคือเขาก็ส่งมาหลังจากที่เขาลงอะไรอย่างงี้ว่าแบบว่าไอลงแล้วนะอะไรอย่างงี้ แต่ว่าเขาตอนนั้นเหมือนก็เป็นการเรียกว่าเป็นการโปรโมทเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเลยบอกว่าแต่ว่า you อย่าเพิ่งไปคอมเมนต์อย่าเพิ่งไปกดแชร์อะไรนะอะไรอย่างงี้
แต่ว่าพ่อพี่เจก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยหลายคนยิ่งแบบว่าโอ้โหตายละว่าที่ลูกสะใภ้อย่างเงี้ยลูกหนูตอบไงดี
น่าจะเป็น
มองกล้องรวม
น่าจะเป็นการโปรโมท MV มากกว่าค่ะใช่
แล้วพี่เขาน่ารักไหม
น่ารักอยู่แล้วค่ะพี่ขุนน่ารักอยู่แล้ว
สเปคไหมคะลูก
เออจริงๆสเปคของหนูต้อง คือหนูจะชอบคนที่อาจจะต้องเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะถึงจะแบบเรียนรู้กัน
เป็นพี่น้องกันไปก่อนอย่างนี้ได้ไหม
แล้วก็ตอนนี้แม่หนูก็ยังไม่อนุญาตให้มีแฟนเหมือนกันค่ะ
จะถามอยู่ว่าหนูมีแฟนหรือยังยังหรอ
ไม่ค่ะคุณแม่ให้โฟกัสกับการทำงานแล้วก็เรียนไปก่อน
แต่พอคุยถึงเรื่องเขาเรารู้เขินเป็นพิเศษนะครับ
หนูไม่เคยตอบแบบนี้หนูก็เลยบอกว่าหนูก็
รู้สึกได้จังเลยลูก
หนูไม่เคยหนู เอาโทษพี่ควรถามหนูไม่เคยมีแฟนเลยเหรอคะแม่ไม่ให้มีเหรอคะลูก อันนี้แบบไม่รู้เลยอ่ะ
ถ้าหนูตอบแล้วพี่จะเชื่อหนูไหมอะ
เออ
ตอบตอบเป็นลูกสาว
เชื่อสิเออพี่ต้องเชื่อเอินเอิน
ไม่เคยมีจริงๆค่ะ เป็น หลายๆคนที่รู้จักหนูจะแบบ เหมือนแบบรู้จักว่าหนูแบบเป็นเด็กผู้ชายในร่างผู้หญิงอย่างนี้เลยค่ะใช่
เหรอ เราไม่มี puppy love เลยเหรอเอินเอินแบบเด็กอนุบาลเขาจับคู่ให้กันอะไรเงี้ย
ไม่มีแฟน
ไม่เคยมีเลยค่ะ
แล้วมันไม่มีใครเข้ามาจีบ
เขาไม่เหมือน
ใครเข้ามาจีบเหรอ ก็มีบ้าง แต่ว่าก็ยังก็คือใครเข้ามาตอนนี้คุณแม่บอกว่า คุยเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไรอย่างงี้ค่ะยังไม่ถึงเวลา
แล้วกับคุยกับพี่เจ้าขุนเนี่ยเขาใจสั่นไหมครับเราใจ
แล้วเวลาคนมาจีบทำยังไงอะคะ
ค่ะ
สั่นไหมครับ
เอาใจสั่น
หนู
ไปแล้วไปแล้วโดนขยี้แล้ว
หนูมีชีวิต หนูใจเต้นอยู่แล้ว
เออเก่งมาก
เต้นแรง
เออเก่งมาก
เราเต้นแรงปกติไหม
ลูกสู้ เออหนู
ไม
ก็สู้ได้ลูกบอกเลย
่ เต้นแบบว่าเป็น heart rate ปกติของคนค่ะ
เอ้ ยเออเดินก็สู้
อย่างงี้เวลามีคนมาจีบทำยังไงคะปฏิเสธเขายังไงอย่างเงี้ย
เวลามีคนมาจีบเหรอคะ
บอกว่าแม่ดุเงี้ยเหรอคะลูก
สู้กลับ
เออหนูก็ <laughs> หนูก็ไม่ทำยังไงคือบางทีหนูก็ไม่รู้ด้วยค่ะ จนแบบเพื่อนบอกว่าแบบเออเนี่ยเขาจีบอยู่นะแล้วก็แบบว่าเหมือนเขามองบ่อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบอ๋อเหรอหนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างงี้
แม่บอกว่าอีกกี่ปีถึงจะมีได้ค่ะ
อุ้ย คุณแม่เหรอคะ25 26อะค่ะ
โอ้โห
โอ้ไม่นานไปอะคะ
ตอนนี้หนูเท่าไหร่อ่ะ
ขนาดนั้นเลย
อีกกี่ปี
ตอนนี้หนู18
โอ้โหอีกตั้งครึ่ง
อีก 7
ฉะนั้น
นะ
ปีเลยนะ
ก็คือ
ไม่แล้วพอเป็นข่าวกับพี่เจ้าขุนแม่ถามไหมครับว่าอะไรยังไง
อ๋อไม่ค่ะ เพราะว่าเวลาถ่ายคอนเทนต์หรือว่าเวลาไปกองอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็อยู่ด้วยตลอดเวลาก็คุณแม่ก็จะรู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆด้วยความที่เราโตแล้วเราแปลกใจมาเพื่อนๆเราก็มีคนคุยด้วยแต่เราแบบว่าเป็นสาวโสด
ว่า เออ
จริงๆเป็นฝ่ายชอบช่วยเพื่อนๆมากกว่าค่ะ
แม่สื่อ
ใช่ชอบเป็นแม่สื่อ
วาเลนไทน์ไม่มีดอกไม้มาถึงหนูเลยสักดอกเลยเหรอลูก
ไม่มีเลย
จริงเหรอพี่ไม่เชื่อ
หนูไม่งงหนูไม่งงหรอ
จริง
ซื้อให้ตัวเองฝึกพี่คนนี้สิลูก
คะหนูสวยขนาดนี้
ๆไม่มีเลย ไม่มีช็อกโกแลตด้วยอยากกินช็อกโกแลต
มึงกันนะ
คุณแม่เป็นห่วงด้วยป่ะคะเพราะว่าในวงการมันเวลามีข่าวอะไรคุณแม่เป็นห่วงด้วยหรือเปล่าก็เลยไม่อยากให้มีอะไรเงี้ย
อ๋อ คือ คุณแม่อยากให้โฟกัสกับการเรียนแล้วก็การทำงานอะไรอย่างนี้ไปก่อนค่ะ เพราะว่าพอเรียนกับทำงานควบคู่กันไปอย่างเงี้ยก็ไม่มีเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออสู้กลับได้
ก็เลยแบบว่าไม่อยากให้แบบมีเรื่องต้องมาคิดเยอะอะไรอย่างงี้
มาตอบคำถามได้
วันนี้คุณแม่มาด้วยไหมคะ
คุณแม่มาด้วยค่ะ
อ่า
ถามแม่เลยไหมอ่ะ
เกิดแม่เหรอ
เสิร์ชแม่หน่อยเสิร์ชแม่หน่อย
หลายคน
คุณแม่หนูไม่น่ายืนอยู่แถวนี้น่าจะอยู่ในห้องพักค่ะ
ถ้า ถ้าสัมภาษณ์นี้ออกไปแม่จะว่าไงบ้างลูก
แม่น่าจะนั่งหัวเราะที่หนูตอบนะคะ
ถ้าอย่างนี้พอเข้าวงการอย่างนี้มันก็ต้องมีคนเข้ามามากขึ้นกว่าเดิมเราตั้งรับตรงนี้ยังไงบ้าง
หมายถึงว่าคนมาจีบอะไรอย่างเงี้ยเห
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
รอคะ จริงๆถ้าถามว่าในมหาลัยอย่างเงี้ยไม่มีคนมาจีบหนูเลยนะแบบว่าไม่มีเลย
หนูไม่งงตัวเองเหรอลูกไม่มีคนมาจีบหมายถึงเออ
คิดว่า เขาอาจจะ
คิดว่าหนูมีแฟนแล้ว
อะไรอย่างงี้มั้งคะแต่ว่าหนูก็ไม่ได้อะไรก็แบบเป็นแม่สื่อให้เพื่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่งั้นพี่ถามกันถ้า25 26หนูคิดว่ามันช้าไปไหมหรือว่ายังไง
25 26เหรอคะถ้าเกิดว่าในความคิดของเด็กสมัยนี้อาจจะคิดว่าแบบอาจจะช้าไป
อืม
แต่ว่าในความคิดของหนูคือหนูรู้สึกว่า หนูอยาก สามารถร่วมงานได้กับทุกคนสามารถแบบว่าสบายใจในการทำงานอยากจะทำงานทุกอย่างออกมาให้มันดีก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าถ้า25
อืม
26แล้วแบบเลือกที่จะแบบอยู่ในวงการอะไรอย่างงี้ก็อาจจะแบบไม่ช้าไปนะคะ
อ่ะไม่งั้นถ้ามีคนเข้ามาจีบเราจะจัดการยังไงมีวิธียังไง
อ่า เอาไม่วิธีปฏิเสธเขายังไงอ่ะ
เออ
หนูก็จะ
หรือต้องพิจารณาไหมหรือว่ายังไง
เวลาใครมาจีบเหรอคะหนูก็จะพูดว่าสวัสดีค่ะก่อนนี้
อ่า
<laughs> แล้วหนูก็จะถ้าเกิดว่าเขาแบบเหมือนชวนคุยต่อถ้าแบบไม่ใช่เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบว่า อ่านแล้วก็แบบว่ากด like message บ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่ก็ไม่ตอบกลับไปแค่กดอย่างเดียว
หนูคือหนูกลัวหนูไม่รู้จะตอบอะไร <laughs> ใช่
เออ อาจจะฝากบอกไหมถ้าหนุ่มๆจะเข้ามาทำความรู้จักเรา
อ่าอ่า
เออ
ยังไงคะ
เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ค่ะเป็นพี่น้องได้
อ่า
แล้วถ้าเขาเกินกว่าเพื่อนน่ะ
อ่า
ถ้าเกินกว่าเพื่อนเหรอคะ
เออ
ก็ ยากจัง ถ้าเกินกว่าเพื่อนก็เรียนรู้กันแบบเป็นพี่น้องไปก่อน
125 ก็ค่อยว่ากันโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ ครับผมประมาณนั้นค่ะ
เก่งมาก พี่คนนี้ตั้งแต่18ลูก
<laughs>
ข่าวนี้มึงเออข่าวนี้มึงออนได้เต็มๆ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
เพราะมีเลข 23
เออ ใช่